สวัสดีครับอู๋ spin nine ครับคุณผู้ชมครับทุกครั้งที่ผมขับรถไปต่างจังหวัดอะหรือว่าตอนที่เราทำ road trip ที่แบบเป็นรถ อี วี อย่างเงี้ยที่หลายคนได้ดูในช่อง YouTube อะครับระหว่างที่ผมแวะชาร์จอะส่วนมากผมก็จะแวะชาร์จ พี ที ที Station เนอะเขาจะมีตู้ชาร์จ อี วี Station Plus นะครับที่เราชาร์จได้อย่างรวดเร็วนะครับระหว่างที่รอชาร์จอะผมก็จะแวะ Café Amazon นะครับสะดวกสบายมากมันอยู่ในที่เดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมครับล่าสุดครับทาง Café Amazon อะเขาบอกว่ากาแฟของ Café Amazon อะเราสามารถเอามาทำกินเองที่บ้านได้เพราะว่าเขาออกผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะครับเป็นกาแฟแบบแคปซูลนั่นเองนะครับหลายบ้านมีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลอยู่แล้วนะครับแค่ซื้อแคปซูลของ Café Amazon ไปเราก็จะได้รสชาติแบบที่เราคุ้นเคยสามารถทำดื่มเองที่บ้านให้หายคิดถึงในวันที่ไม่สะดวกออกไปข้างนอกได้ครับหรือถ้าเกิดใครยังไม่มีผมแนะนำอย่างยิ่งเพราะว่าผมมีแล้วชีวิตดีมากนะครับทาง Café Amazon บอกว่าคนที่ยังไม่มีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลเขามีขายด้วยนะครับทำออกมาขายพร้อมกันเลยนะครับก็คือใครมีเครื่องเดิมอยู่แล้วซื้อแค่แคปซูลได้หรือถ้าเกิดใครเห็นว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์แบบนี้สะดวกดีเหมือนกันนะครับตอนเช้าทำกินเองที่บ้านเลยนะครับราคาไม่แพงครับคลิปนี้ผมเลยจะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันครับ เบื้องต้นนะครับ Café Amazon เนี่ยเขาเปิดตัวกาแฟในรูปแบบแคปซูลเนี่ยมาทั้งหมด สอง รสชาติด้วยกันนะครับแบบที่เห็นนี้เลยครับแบบแรกนะครับที่เป็นกล่องสีทองแบบนี้เนี่ยหน้ากล่องจะเขียนว่า Amazon Selected นะครับอันนี้จะเป็นกาแฟรสนุ่มละมุนจากกาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นกาแฟคั่วกลางถึงเข้มนะครับได้ทั้งความหอมแล้วก็ได้รสชาติที่เข้มข้นให้ taste note แบบช็อกโกแลตและก็ nutty ครับ ส่วนอีกรสชาติหนึ่งนะครับที่เป็นกล่องสีเขียวนะครับหน้ากล่องจะเขียนว่า Amazon Signature ตัวนี้เป็น blend พิเศษของ Café Amazon ครับผสมเมล็ดกาแฟคั่วเข้มอาราบิก้าเข้ากับกาแฟโรบัสต้านะครับให้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Café Amazon ที่เราคุ้นเคยกันเลยครับแคปซูลของ Café Amazon เนี่ยทั้งสองรสชาตินะครับเขาขายราคาเดียวกันนะครับก็คือกล่องละ สองร้อย บาทข้างในกล่องเนี่ยจะมี สิบ แคปซูลนะครับซึ่งเฉลี่ยลงมาก็คือแคปซูลละ ยี่สิบ บาทนั่นแหละราคาดีเลยนะถ้าเกิดใครซื้อพวกแคปซูลกาแฟอยู่แล้วจะรู้ว่า ยี่สิบ บาทต่อแคปซูลนี้ราคาดีเลยนะครับมาดูกันเพิ่มในส่วนของแคปซูลนะครับที่ทาง Amazon นำมาใช้เพื่อเก็บความสดของผงกาแฟที่อยู่ภายในโดยวิธีการแบบ เอ็ม เอ พี ครับเป็นการตอกฝาและปิดผนึกแบบความร้อนด้วยอัลตราโซนิกที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อเมล็ดกาแฟที่อยู่ภายในทำให้ได้ความสดใหม่ของกาแฟคั่วบดที่มีกลิ่นหอมชัดเจนมากๆออกมาให้เราได้ลิ้มรสกันครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครยังไม่คุ้นเคยก็คือยังไม่มีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลที่บ้านนะครับ Café Amazon บอกว่าทำขายด้วยเหมือนกันนะครับในราคาเครื่องละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาเครื่องชงแบบแคปซูลที่ดีมากๆเช่นกันครับ เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ Café Amazon Coffee Capsule Machine นะครับราคาขายเครื่องละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นี้มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแบบ Classic Black แล้วก็สีเขียวแบบ Café Amazon Signature Green ครับ โดยเครื่องชงกาแฟแคปซูล Café Amazon นี้นะครับ ออกแบบโดยเน้นคอนเซปต์ Premium Compact ครับ มีขนาดที่กระทัดรัด สามารถเข้าได้กับทุกมุมในบ้าน มีให้เลือกชง สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบ Espresso Shot สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็แบบ Lungo Shot หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตรครับ ใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ สามารถใช้ได้กับแคปซูลกาแฟของ Café Amazon แล้วก็กาแฟแคปซูลประเภทที่เหมือนๆกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องชงกาแฟยังมีรายละเอียดที่คิดค้นมาเฉพาะเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างเช่นบริเวณถาดรองแก้วที่สามารถใช้งานร่วมกับแก้วกาแฟขนาดทั่วไปได้ทันที แถมระยะเวลาในการทำความร้อนหลังจากเปิดเครื่องก็สั้นมากๆ เพียงแค่ สามจุดห้า วินาทีเท่านั้น และให้แรงดันในการสกัดกาแฟที่ สิบเก้า บาร์ ส่วนถังบรรจุน้ำสามารถใส่ได้ถึง ห้าร้อย มิลลิลิตร ทำให้เราสามารถชงเครื่องดื่มได้ตั้งแต่ สามถึงหก แก้ว หรือแม้แต่ในส่วนของกล่องใส่แคปซูลใช้แล้ว ที่สามารถเก็บได้ถึง สิบสอง แคปซูล เพื่อความสะดวกในการใช้งานไม่ต้องเสียเวลานำออกมาทิ้งบ่อยๆ อ่ะ เรามาลองชงกาแฟแคปซูลนะครับของ Café Amazon กันครับ วิธีการเตรียมง่ายมากเลยนะครับ ก็คือแค่เสียบปลั๊กเติมน้ำเปล่าด้านหลังนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ เท่านั้นเองครับ แต่ว่าเราลองรสชาติไหนก่อนดี เอา Amazon Selected สีทองนี้กันก่อนเลยครับ นี่ด้านใน อ่า แล้วก็หยิบแคปซูลออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ง่ายมากเลย คือเปิดฝาด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีช่องให้เราใส่แคปซูล ไม่มีทางใส่ผิดด้านอยู่แล้วนะครับ มันเป็นรูปทรงแบบที่ใส่ได้ด้านเดียวอย่างนี้ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็แค่ปิดฝาลงไปครับ กรึบวางแก้วนะครับ ที่ช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านบนนะครับ ถ้าเกิดเอาแบบเอสเปรสโซ่นะครับ สี่สิบ มิลลิลิตร ก็กดปุ่มนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่เท่านั้นเองครับ หอมมาก โห หอมจริง รวดเร็วมากนะครับ สะดวกง่ายดายครับ พร้อมดื่ม พร้อมดื่ม นะ ลองดูสักหน่อยนะครับ อืม อืม อันนี้มันจะแบบว่าละมุนละมุนครับ มันจะมีความ เอ่อ เหมือนมีช็อกโกแลต มี มีถั่ว มี nutty อะไรอยู่ในนี้นะครับ แต่ก็เข้มอยู่นะ ดีเลยครับ คิดว่าหลายคนน่าจะชอบ อีกเมนูหนึ่งที่จริงๆแล้วน้องในออฟฟิศเราแนะนำนะครับ ก็คือเขาให้ใช้เลมอนโซดานะครับ เย็นๆสดชื่นแบบนี้นะครับ แล้วเราลองชง Café Amazon ที่เป็นสูตร Amazon Selected นะครับ เติมลงไปครับ ให้ชื่อเมนูว่าอะไรนะ Black Coffee Lemon Soda อ่า ลองดูนะครับ ง่ายดายแบบนี้ คือเราทำกินเองที่บ้านได้ไง แล้วก็ดัดแปลงประยุกต์ออกมา เฮ้ยดูดี อ่ะ ต้องลองดูสักหน่อยครับ ให้ผมก็ไม่เคยลองนะ เมนูนี้ ดีเลย ดีเลย มันได้ความสดชื่นอ่ะ คือมันมีความซ่าโซดานะครับ แล้วก็ได้กลิ่นกาแฟ <laughs> ลอง
อร่อยเหรอ
ลอง ลอง
อันนี้ของเรา
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย งานการก็ไม่ช่วยทำอ่ะ ดูดิ มาลองอีกรสชาติหนึ่งนะครับ Amazon Signature นะครับ ที่เป็นกล่องสีเขียวครับ วิธีเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสชาติเนอะคนละกลิ่นกันเลย อันนี้จะเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยที่เราจะได้กลิ่นนี้บ่อยๆ เวลาที่เดินเข้า Café Amazon นะครับ original มาก สามารถทำกินเองที่บ้านได้นะครับ อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่กินโปรตีน shake นะครับ แล้วตอนเช้าๆอ่ะรีบๆนะครับ คืออยากได้โปรตีน shake ด้วยที่เรากินทุกวัน แล้วก็อยากได้ความตื่นจากกาแฟด้วยก็ผสมกันลงไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ shake นั่นเอง นี้ ก็พร้อมออกจากบ้านนะครับ จะเดินถือติดตัวขึ้นรถไปด้วยก็ได้ครับ ง่ายๆเลยเดี๋ยวต้องลองกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ อาจจะลองเป็นเมนู dirty ก็ได้นะครับ เราเตรียมนี่ นมที่เราผสมเอาไว้แล้ว เป็นนมที่ผสมวิปปิ้งครีมนะครับ แล้วเราก็แช่เย็นจัดๆเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะกดกาแฟลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นเมนู dirty ครับ ลองสูตรสีเขียว เมนูนี้หลายคนก็จะชอบนะครับ มันจะได้ความเข้มข้นหวานมันของนมด้วยนะครับ นี่ นุ่มมาก คุณผู้ชมครับ ภายในแคปซูลของ Café Amazon เขามีการคัดเลือกกาแฟเมล็ดคุณภาพ ตามมาตรฐานที่ใช้ในร้าน Café Amazon นำมาคั่วด้วยเทคนิคพิเศษสำหรับกาแฟแคปซูลโดยเฉพาะนะครับ ก่อนนำเข้าไปบรรจุด้วยเครื่องบรรจุแคปซูลที่ Café Amazon นำเข้าจากยุโรป และผลิตแคปซูลด้วยตัวเองที่โรงคั่วกาแฟ Café Amazon ด้วยเทคโนโลยีมาตรฐานระดับสากล ที่จะซีลออกซิเจนออกไปทำให้รักษาคุณภาพของเมล็ดกาแฟให้คงอยู่หลังผ่านการคั่วในแคปซูลได้ทำให้สามารถเก็บล็อกรสชาติและความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟ ส่งตรงถึงมือเราครับ พร้อมใช้อลูมิเนียมทึบแสงที่จะช่วยรักษาคุณภาพของกาแฟที่อยู่ภายในแคปซูลครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่ Café Amazon เปิดตัวมานะครับ ก็จะมีแคปซูลกาแฟ สอง รสชาตินะครับ กล่องละ สองร้อย บาท ด้านในมี สิบ แคปซูลนะครับ เฉลี่ยแล้วแคปซูลละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครมีเครื่องชงแบบแคปซูลที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ซื้อไปลองได้เลยนะครับ เผื่อถูกใจนะครับ เราได้กาแฟดีในราคาย่อมเยานะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเครื่องนะครับ เขามีขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนี้ราคาย่อมเยาเช่นเดียวกัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ และน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟแล้วก็สามารถที่จะชงกินเองที่บ้านได้ครับ กาแฟที่ทาง Café Amazon ใช้เนี่ยเป็นแหล่งปลูกที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็เรียกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อผู้บริโภคชาวไทยนั่นเองครับ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงซื้อแคปซูลหรือว่าซื้อเครื่องนะครับ ได้ที่ร้าน Café Amazon ทุกสาขาครับ ผมอุสปิดนายครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ